ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมพุทธนะครับ จากช่อง Easy Gaming กันอีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ 530 นะครับ ในวันที่ 3 กันแล้วนะครับ ก็เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่รวมเหล่า Youtuber เยอะมากมากเลยนะครับทุกคน เยอะแบบ โอ้โห นับไม่ถูกเลยอะไม่รู้ว่ามีใครบ้างเลยอะก็มีหลักๆเป็นพี่บัสนะครับ พี่บัสโนบอดี้นะ แล้วก็มี พี่บาส ZX มีพี่ X ซีเนียน X มีพี่เต่าเซนะครับ มีพี่ M พี่ดอมบัตนะ แล้วก็ มี คิระบงบงเหมือนคิระบงบงก็จะลงนะ แล้วก็คุณ DTCH นะครับ มีอาจารย์เจมนะ อาจารย์เจมก็น่าจะมาแอบลงนะครับก็เดี๋ยวก็เห็นไอ้นี่นะ เห็นคลิปนะ อาจจะนะ เหมือนเห็นลงอยู่นะ ได้วัคซีนแมน ร่างหนึ่งนะแล้วก็มีพี่กิกกี้นะครับซูเปอร์สตาร์กิกกี้นะ และอีกคนนะครับพี่ต้านะครับพี่ต้าอีสปอร์ตป่ะซื้อซอง ผมจำไม่ได้อ่ะผมจำไม่ได้ อ๋อมีมากหน้าหลายตานะครับ ในเซิร์ฟเวอร์นี้นะ คือคนไทยเยอะมากนะ ไม่รู้ว่ามีคนลาวหรือเปล่านะ บางทีก็ผมคนลาวคนเดียวไง <laughs> ตึงๆหยอกหยอกหยอกนะครับ ก็มาให้ดู ID พี่บัสนะ พี่บัสโนบอดี้นะครับ ผมก็อยู่ในกิลด์ของพี่บัสนะครับ ตอนนี้นะ ก็อันดับอยู่ที่ 35 เลยนะ นี่มีน้องอัลลี่ด้วยนะครับ นี่น้องอัลลี่นะ จะหาทำอย่างตึง แล้วก็มี นี่วง username น่าจะคิราบงบงนะ เอ้า เปลี่ยนแล้วเหรอ ตอนแรกจะเป็นYouTube คิระบงบงนะตรงนี้ ไหนแล้วอ่ะ นี่อันนี้นะครับเป็นพี่บัสนะครับ เลเวลเพิ่ง 27 นะ ตอนนี้นะ ก็ on ล่าสุด 3 ชั่วโมงที่แล้วนะ นี่ก็พี่นัตตี้นะครับแล้วก็มีพี่นัตตี้นะครับ พี่นัตตี้ด้วยนะ อันนี้ก็เป็นพี่นัตตี้นะครับ แล้วก็ ไปนี่บาร์น่าจะเป็นไอ้นี่ป้าวอลามิก หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าใช่คนเดียวกันนะ โอ้ คน 19 คนนะ ตอนนี้เต็มเท่าไหร่นะ เต็ม 31 โอ้โห น้องอัลลี่ จัดหนักจัดเต็มแน่เลย โอ้โห น้องอัลลี่เตะคนออกอย่างเยอะ <laughs> ก็ดีนะ ที่เขายังไม่เตะเราออกนะ ตอนแรกผมกะว่าผมจะมาเล่นสายฟรีนะครับ ในเซิร์ฟนี้ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่ไม่ได้มาเล่นสายฟรีนะ เพราะว่าผมหา ID ไม่ได้จริงๆนะทุกคน คือ ผมกับพี่กิกกี้อ่ะรอทัตสึมากิร่าง2ตั้งแต่มันเปิดอ่ะ จนมาถึง 1 ทุ่ม ประมาณผมตอนผม stream อ่ะผมยังไม่ได้เลยนะครับสำหรับทัตสึมากิร่าง2กับ เกวินนะครับเกวินก็ ผมเห็นละ1คนนะเห็น พ่อค้าไปลง1 ID นะแต่ผมปิดไม่ทันนะครับแป๊บแป๊บหายเลยนะ <laughs> ก็ไม่ได้เล่นเป็นสายฟรีเลยนะครับ ID นี้ผมก็ไม่ได้ไปรับมาหรือเติมเองนะครับก็เป็น ID ของแอดมินช่องผมนะครับคือคนคิริโตะนะ เขาลงไปเล่นนะครับแล้วเขาเติมไว้แล้ว <laughs> มาถึงตอนเย็นนะครับตอนเย็นแล้วเขา บอกว่าเขาจะไม่เล่นแล้วนะเขาเลยเอา ID นี้มาให้ผมนะครับผมก็เลยไม่มี ID ผมก็ เล่น ID นี้เลยละกันก็ <laughs> เป็น ID ที่เติมฟูบุกินะ ก็เติมฟูบุกินะครับแล้วก็มี พุริพุรินะที่ได้เป็นตัว SSR ตัวแรกนะ <laughs> ไม่เคยหนีมันได้พ้นจริงๆนะสำหรับพุริพุรินะขนาดเอา ID คนอื่นมาก็ยังได้พุริพุรินะครับทุกคน ก็ตัวก็จะเป็นประมาณนี้นะต่อวันนี้ยังไม่ได้รีเลยวันนี้ผมน่าจะรีไอ้นี่นะเพราะว่ามันให้รีวันละครั้งนะครับก่อนที่เลเวลจะ40นะครับทุกคนเมื่อวานผม ดันพลังขึ้นมาแล้วก็ผมก็รีไอ้นี่ไปนะ EI อังนะครับผมรี EI อังไปแล้วก็ วันนี้น่าจะรีตัวนี้ไว้นะครับเพื่อพรุ่งนี้จะได้ตัวดีๆมานะ เพราะว่าวันนี้ก็สุ่มไป กี่ครั้งแล้วไม่รู้นะ สุ่มไป8ครั้งแล้วนะตัว SSR ตัวที่2ยังไม่มาเลยนะครับแล้ว ตู้ตัวเหลืองดันได้ ราชาใต้ดินซ้ำทุกคนก็ถือว่าโอเคโอเคที่มันได้แล้วก็โอเคที่ เราสามารถอัพมันขึ้น3ดาวได้นะก็ถือว่าโอเคนะสำหรับผมนะเพราะว่าผมจะปั้นราชาใต้ดินไปเลยนะสำหรับ ID นี้ ก็ถือว่าโอเคอยู่แหละ คลิกแล้วก็ผมยังไม่ได้ฟาร์มเศษนะครับ ยังไม่ได้ฟาร์มเศษนะเพราะว่าไม่รู้จะฟาร์มเศษอะไรนะ ในวันนี้นะก็ มี ตัวไอ้นี่นะตัวแดง6แล้วก็มีตัวดำ120นะไม่น่าจะทันราชาทะเลลึกแล้วนะแล้วก็มีอาวุธ3ดาวฟูบุกินะ ตึงๆแบบเต็มคาราเบลเลยนะครับทุกคน ก็มาอัปเดตพลังกันนะครับอันดับพลังนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่17นะครับคือ <laughs> ไม่ไหวดันสู้คนอื่นไม่ไหวจริงๆอันดับที่1ก็เป็นคุณเพชรป้าน่าจะชื่อเพชรนะ ก็อยู่กิว530ตลอดไปนะครับกิวพี่กิกกี้ป่ะกิวนี้530ตลอดไปกิวเดียวกับพี่กิกกี้ป่ะไม่รู้ว่าใครเป็นหัวกิวนะ ก็โหอย่างตึงนะครับอันดับ2ก็เป็น PX C เนียน X ยอดนักบิดของเรานั่นเอง <laughs> หยอกๆนะ PX ไม่เคยบิดอยู่ละ ขี้เกียจขึ้นก็ไม่ขึ้นอ่ะ stream อ่ะ PX <laughs> ไม่มีอะไรทำนะ ก็ PX ได้จัดอันนี้มาแล้วนะ ก็โอ้โห part 2ด้วยนะสำหรับอัศวินจักรกลนะครับ ได้จัด skin มาด้วยนะ ผมก็จะมาจัด skin นะครับ ตอนไลฟ์สดวันนี้นะ จัด skin ของ ตัวนี้นะ อัศวินจักรกลนะครับ แต่ไม่ใช่เซิร์ฟนี้นะ เซิร์ฟ526นะ มารอดูกันได้เลยนะครับ ก็มีโซนิกนะ โซนิก PX น่าจะ 5 ดาวเลยนะ เพราะว่าได้รับอีก 100 เศษนะครับ น่าจะประมาณ 100 เศษนะที่มันแจกฟรีนะ คนที่ 3 เป็นคุณดารุมะนะ ดารุมะ ก็ น่าจะเป็นคนไทยป้าคนดารุมะอยู่กิวให้ทั้งเซิร์ฟนะให้ทั้งเซิร์ฟนี่เป็นกิวของ พี่บาสเอ้ยไม่ใช่พี่บาสพี่เอ็กพี่เอ็กนะ คุณดารุมะ แล้วก็คนต่อมาพี่ MOPM นะ ชอบเห็นเขาลงเซิร์ฟเวอร์ตลอดนะสำหรับคุณ MOPM ไม่ใช่ PM ฟรีดอมบัตนะ ผ่านด่านอยู่ที่อันดับที่ 74 นะ ตัวละครสุดแกร่งอยู่อันดับที่ 11 นะครับ เป็นฟูบุกินะ กิวก็อยู่อันดับที่ 34ครับ ตึงตึงเต็มคาราเบล ให้ทั้งเซิร์ฟเป็นซีเนียนพี่ซีเนียนเอ็กนะอันนี้ คอยแฟนผมครับ <laughs> ใครครับเนี่ย เขาคือใครครับเนี่ย ก็ตามนี้นะสำหรับอัปเดตพลังน้ำมา ผมจะมาเนี่ย ต่อไปผมก็จะมาแนะนำนะครับว่าวันที่2แล้วครับ ควรทำอะไรบ้างนะ มาดูเฮานะครับ เฮาควร วันนี้มีการเปิดเฮานะ เปิดเฮาก็เช่นเคยนะครับ ทุกคนก็เอาตัวพวกน่านฟ้าพวกระดับ N มาใส่นะครับ ระดับ N ระดับ R นะตรงนี้นะ ก็มาใส่นะครับ ผมก็ขอไม่พูดเยอะนะพวกนี้นะเพราะว่าผมพูดตลอดนะที่ผมเริ่มไอ้นี่นะเริ่ม สำหรับเริ่มอะไรนะเซิร์ฟใหม่นะผมพูดตลอดนะตรงนี้ อันนี้ก็รับไปเลยนะ รับได้รับไปเลย รับปุ๊บ ไม่ผ่านซะด้วย แล้วก็ปาร์ตี้นะครับทุกคนปาร์ตี้ เช่นเคยครับหากล่องสีม่วงนะทุกคนถ้าไม่มีกล่องสีม่วงก็เก็บกล่องสีชมพูไปเลยนะ สำหรับตรงนี้นะเดี๋ยวเข้าไปให้ดูเลยนะนี่เอากล่องสีชมพูเลยนะเพราะว่าหาสีม่วงไม่เจอนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ได้5เพชรมานะก็ยังโอเคนะครับทุกคนนี่ถ้ามีเครื่องหมายตกใจแบบนี้นะแล้วก็เราก็ ทำภารกิจไปเลยนะของฟรีนะของฟรีก็เอาไปเลยนะทุกคน สำหรับสายฟรีทั้งหลายนะ ผมก็จะเป็นสายฟรีแล้วแหละเพราะว่าผมไม่เติมนะครับผมกะว่าผมจะเล่นสายฟรีอยู่แล้วแต่เสียดายนะทุกคน หาทัตซึมากิกับเกวินไม่ได้ผมขอโทษจริงๆอันนี้ก็จะมาแนะนำแบบสายฟรีเลยนะเพราะว่ายังไงเติมไปผมก็เล่นแบบสายฟรีเหมือนเดิมนั่นแหละทุกคนเติมฟูบุกิไปมันก็มีผลแหละมีผลที่ จะได้ ตัวที่ไอ้นี่เล่นได้ง่ายแต่ถ้าใครที่มีงบเขาจัดตัว ละครตู้ตัวม่วงก็ ไอ้นี่นะก็ อาจจะเก่งกว่าฟูบุกิด้วยซ้ำนะ มาดูกิวนี่ตรงกิวนะครับตรงกิวผมจะมาแนะนำตรงนี้นะ ถ้าทุกคนเปิด3ตัวแล้ว ผมแนะนำให้ตี จีนัทก่อนนะ ให้ตีจีนัทก่อน ลองตีจีนัทก่อนนะทุกคน ผมต้องใส่แบบนี้นะ ก็ นี่ แล้วก็แบบนี้แล้วกัน มา แบบนี้ โอเค ปึ๊บ กดข้ามไปเลยนะ ผมก็ขออนุญาตกดข้ามเลยนะ ใครจะกดมือก็ได้นะตรงนี้นะ ได้ 48,000 แล้วทุกคนมาดูตรงนี้นะครับ นี่มัน เพิ่งถึงขั้นนี้ใช่ป่ะทุกคน ให้ทุกคนตีให้ถึงขั้นนี้นะ อย่างต่ำนะ ให้ทุกคนตีให้ถึงขั้นนี้ ตีไปอีกรอบเลย Justice Cat มาจังหวะนี้ ตีไป ปึ๊บ อุ้ย ได้ตาต่อสู้นะ อันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับทุกคน ปึ๊บ ได้ปะ ได้ขั้นนี้นะครับ ได้ขั้นนี้เราไม่ต้องเอาถึงขั้นสูงสุดก็ได้นะครับทุกคน เอาถึงขั้นนี้ก็ได้นะ แล้ว ฮะ ขั้นสูงสุดได้อะไรนะ อ๋อ ได้ของเขียวเหมือนกันนะ เอาถึงขั้นนี้นะครับ จะได้ตัวแดงนะครับ แล้วก็มาตีขั้นนี้1มาตีตรงนี้1ครั้งนะ มาตีอย่างละครั้งเลยนะครับทุกคน ปึ๊บ กดข้ามไปเลย สำหรับตัวนี้นะ Beast King Beast King แล้วก็กระตุกค้างอีกละ ค้างนานอีกละ ได้ 75,000 นะ ตรงนี้ก็ได้ของรางวัล นี่ก็เราก็จะได้ตรงนี้ด้วยนะ เราก็จะได้ตรงนี้แล้ว มาที่ยุงนะครับ ถ้าใครเหลือก็กดตีเลยนะ แต่ผมไม่เหลือนะ ผมก็กดเพชรใส่เลย 50 เพชรเอง มา แล้วก็กดโจมตีไปเลยนะ สำหรับวันนี้นะ ผมจะมาแนะนำทุกอย่างเลยนะครับ ในการเล่นวันนี้นะ ผมจะมาแนะนำให้ครบเลยนะครับ ว่าผมทำอะไรบ้างนะ ก็บางทีก็อาจจะต่างจากคนอื่นบ้างนะทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ แล้วเราก็จะ ตอนประมาณ 5 ทุ่มนะทุกคน มันจะรีใช่ปะ มารับของตรงนี้ทุกตัวเลยนะ เราก็จะได้ ของทุกอย่างเลยนะ ทุกอย่างที่เราตีมานี่ นี่ก็ได้ตัวเหลืองนะ อันนี้ก็ได้ตัวแดง แล้วก็ของเขียว1อันนะ แล้วก็ตรงนี้ก็ อ๋อ กดผิด อุ้ย easy อยู่อันดับ1เลยวะ แล้วก็ตรงนี้ก็ได้ของเขียวนะครับ แล้วก็ อันนี้นะ กล่องสุ่มตา ตึงๆนะครับ นี่ก็รับไป นี่ล่ะ รับไป นี่ ได้รับก็รับไปเลยนะตรงนี้ มาแล้วก็ตรงนี้ก็ ตีให้ครบแล้วก็มาดูโฆษณาด้วยนะครับทุกคนมาดูโฆษณาเอารอบนะ ผมก็ดูทุกครั้งนะครับตรงนี้แล้วก็ PVP นะครับ PVP ตีให้ครบ10ครั้งนะสำหรับผมครบปะ นี่ผมตีครบ10ครั้งแล้วนะทั้ง2วันนะครับช่วงต้นๆผมก็จะตีให้ครบ10ครั้ง ทุกรอบเลยนะทุกรอบเลยทุกวันเลยนะช่วงต้นๆนะครับทุกคนก็แนะนำนะตรงนี้แล้วก็ ดูโฆษณานะครับตัวพลังงานนะทุกคนดูพลังงานนะอย่างเดียวเลยนะ แล้วก็อย่าลืมเก็บเพชรไว้ซื้อตั๋วดำด้วยนะครับทุกคนเก็บเพชรไว้ซื้อตั๋วดำด้วยนะ ซื้อได้เท่าที่ซื้อเอ้ยซื้อเท่าที่ซื้อได้นะทุกคนแนะนำให้ซื้อเท่าที่ซื้อได้นะเอาเพชรมาดันพลังก่อนนะ แล้วก็ขอไซส์ไอ้นี่ก่อนนะไซส์พลังงานก่อนนะครับทุกคนไม่อยากให้เป็นมันเต็มนะแนะนำให้พลังงานอย่าให้มันล้นนะ อย่าให้มันเต็มเลยว่างั้นเถอะอย่าให้มันถึง112นะครับทุกคน รีบๆไซส์นะครับเพื่อให้มันถึงเลเวลไอ้นี่นะวันนี้ก็ ให้มันถึงเลเวล35นะครับทุกคน35วันนี้ต้อง35นะอัดยังไงก็ให้มันถึง35นะตอนนี้ผมก็อยู่ที่33นะครับ <laughs> เมื่อวานนานไอ้นี่นานเล่นไปหน่อยนะทุกคนก็คิริโตะไม่ได้เล่นไว้นะคุณอังเปาไม่ได้เล่นไว้ แล้วก็ มาดูตรงนี้ก่อนเลยนะมาดูตรงนี้ก่อน ปึ๊บ ตรงนี้นะครับ2,888 เพชรต้องซื้อนะครับวันที่2ต้องซื้อนะครับทุกคนตรงนี้ต้องซื้อนะผมแนะนำนะครับ โคตรคุ้มเลยนะตรงนี้นะก็ซื้อไปเลยนะ แล้วก็มีอะไรบ้างเนี่ย ถ้าใครมีงบก็จัดไปเลยนะแพ็คนี้ <laughs> แต่สำหรับสายฟรีก็ไม่จัดก็ได้นะผมก็ยังไม่จัดเลย ตรงนี้ก็รีเลยนะครับทุกคนตรงนี้รีแล้วก็ซื้อแบบไอ้นี่เลยนะแล้วก็ซื้อของสีฟ้านะผมซื้อของสีฟ้าทั้งหมดเลยนะ ต่อสู้ผมจะซื้อตาก่อนนะทุกคนผมจะซื้อตาอันเซินก่อนนะเฮ้ยตาเซินกล่องสุ่มตานะครับที่เอาไปอัพดาวนะแล้วก็ มาซื้อ ไอ้นี่นะตัว supply อัพดาวนะ ก็ผมก็จะซื้อแบบนี้แล้วก็ค่อยมาซื้อตัวสุ่มนะจริงๆตัวสุ่มก็ไม่สำคัญนะแต่ว่าช่วงต้นๆเราต้องเอาจริงๆนะสำหรับตัวสุ่มนะจริงๆต้องเป็นโกนะเพราะว่าเดี๋ยวจะจนละ กิวนะครับกิวก็ไอ้นี่นะไอ้นี่ต้องซื้อเลยนะ ตำรา skill นะ ตำรา skill นี่ต้องซื้อแล้วก็ซื้อไอ้นี่ สายต่อสู้แล้วก็สายพลังนะผมแนะนำตรงนี้ ตรงนี้ก็ วันนี้ผมแนะนำนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้มันจะรีแล้วใช่ปะทุกคน มันจะรีละ มันจะรีใหม่อีกครั้ง ทุกคนอาจจะซื้อการ์ดอัพดาวนะ แต่ส่วนผมจะซื้อไอ้นี่นะ ไอ้นี่ นิวเคลียร์ นิวเคลียร์ นิวเคลียร์เฉพาะ ผมจะซื้อไอ้นี่ ถ้าเหลือผมจะมาซื้อไอ้นี่นะ ซิปเฉพาะนะครับ เพราะว่ามันต้องไซส์เยอะจริงๆนะครับ ทุกคนช่วงต้นๆนะ มันต้องไซส์เยอะจริงๆ ผมแนะนำนะ2อันนี้นะ ถ้าเหลือๆก็มา กดอันนี้ก่อนนะทุกคน มากดอันนี้ก่อน มากดตำราก่อนนะ การ์ดอัพดาวช่วงต้นๆก็มันก็แจกเยอะอยู่ นะ ทุกคนก็แนะนำพวกนี้ก่อนนะ แต่ใครอยากได้การ์ดอัพดาวผมก็ไม่ว่านะครับ ผมก็มาแนะนำสำหรับแนวทางเฉยๆนะครับ ทุกคน ตรงนี้นะ คลิปก็ยาวๆ ยาวนิดนึงนะทุกคน ก็มาดูการซื้อพลังอยู่นะนี่การซื้อพลังนะครับ ผมยังไม่ได้กดนะ ผมยังไม่ได้กดจริงๆแล้วต้องซื้อให้ถึง แบบตอนนี้150ป่ะ150 150เป็น300แล้ว ประมาณ ครั้งนี้150 150เป็น300น่าจะ ต่อไปน่าจะเป็น380ป่ะ น่าจะซื้อแค่150 150นะ ตรงนี้นะ ถ้าใครที่อยากเก็บเพชรไว้ซื้อตัวดำนะ แล้วตรงนี้ก็แนะนำซื้อ2ครั้งนะครับ ผมก็ยังไม่ซื้อนะตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวไว้ค่อยดันนะ แล้วก็โกซื้อ1ครั้งนะครับทำ quest รายวันนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ แพ็คนะครับ แพ็คพิเศษรายสัปดาห์นะครับ อันนี้ต้องซื้อนะ ต้องซื้อให้ครบ3แพ็คเลยนะครับทุกคน ต้องซื้อวันนี้เท่านั้น เพราะว่าพรุ่งนี้มันจะรีอีกรอบนะครับทุกคน ใครที่ซื้อวันนี้3แพ็คใช่ป่ะพรุ่งนี้วันจันทร์ วันจันทร์มันจะรีอีกรอบนะครับทุกคน ก็พรุ่งนี้ก็ได้ซื้ออีกรอบนะ แล้วก็ดองป่องม่วงไว้นะครับ ไว้สำหรับฟาร์มของฟ้านะครับทุกคน ในเลเวล 40 นะ ไม่วันที่3ก็วันที่4 น่าจะวันที่4นะครับทุกคนสำหรับฟาร์มของฟ้านะ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะตรงนั้นนะ ก็วันนี้ก็ อย่าเพิ่งไอ้นี่นะ อย่าเพิ่งจริงๆ อย่าเพิ่งซื้อป่องม่วงนะครับ ทุกคนดูคลิปนี้ก่อนนะ อย่าเพิ่งซื้อป่องม่วงนะครับ แล้วป่องม่วงเราจะมีประมาณ100ใช่ปะให้ทุกคนไปฟาร์มของเขียวมาก่อนนะครับ ทุกคน ให้ทุกคนไปฟาร์มของเขียวมาก่อนนะ ก็คือฟาร์ม ด่านที่3มาก่อนนะ ก็ให้มันหมดเลยนะ ทุกคน แล้วก็ค่อยดองมาใหม่นะ ค่อยดองมาใหม่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับวันนี้นะ ส่วนฮีโร่เอ็กปีศาจเราก็ไม่หวังอะไรอยู่แล้วนะ ไม่หวังอะไรอยู่แล้ว เราก็สู้ไม่ได้นะ ตอนนี้อันดับเท่าไหร่นะ อันดับ 44 นะ ผมก็ของฟ้าของฟ้าอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ทุกคนอย่าลืมนะ ตรงนี้ผมก็ได้โจมตีกับ HP ธรรมดานะ แล้วก็มันก็จะแจกของฟ้าทุกวันนะครับ ช่วงต้นๆนะ ใน กิจกรรมของ อะไรนะทัตสึมากิมันจะได้รับทุกคนนะนั่นคือแจกของฟรีนะ ก็อย่าลืมไปรับนะน่าจะรับกันหมดแล้วแหละ แล้วก็แลบ วิจัยนะครับ เล่นจนเราสู้ไม่ได้เลยนะตรงนี้คือทุกคนแนะนำเล่นจนเราสู้ไม่ได้เลยนะก็อันนี้ก็เป็นการแนะนำนะครับทุกคนก็ตัวก็ ทุกคนมีตัวอะไรช่วงต้นก็อัพไปเลยนะทุกคนเห็นตลอดใช่ป่ะว่าผมจะอัพ Beast King มาตลอดนะไม่ว่าจะเซิร์ฟไม่ว่าจะเซิร์ฟไหนๆนะครับถ้าผมไม่อัพ Beast King ผมก็จะอัพหน้ากากหวานมานะครับทุกคนแต่ส่วนมากผมจะอัพเป็น Beast King มานะเพราะว่ามันนี่นะเพราะว่ามัน ฝั่งฮีโร่ถ้าผมเติมฟูบุกิก็มีฟูบุกิแล้วใช่ปะที่แบก แล้วเราก็อัพ Beast King มาแบกฝั่งปีศาจนะครับ แล้วก็มันเป็นตัวระดับ SR นะถึงจะมีตัวแบก ของฝั่งปีศาจแล้วผมก็จะอัพพวกตัวระดับ SR มานะครับ1หา2ตัวนะเพื่อเอามาดันพลังนะครับทุกคนช่วงต้นนะ2ระดับ SR มันฟาร์มเศษมันหาเศษง่ายนะมันปั้นง่ายนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นการแนะนำนะครับ ที่พลังผมก็ยังไม่ พุ่งเท่าไหร่เพราะว่า คุริก็ยัง2ดาวนะครับทุกคนส่วนเราผมก็ยังใช้เป็นมูมิงไรเดอร์นะครับไม่ได้เอาตัว SSR ตัวอื่นเอาไอตัว SR ตัวอื่นมาใส่นะครับตรงนี้ไม่รู้ว่าจะปั้นตัวอะไรนะครับรอเป็นวันพรุ่งนี้ก่อนนะสำหรับ ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนตรงนี้นะ ก็ไม่น่าจะ มีอะไรแล้วนะครับวันนี้ก็วันที่2ก็ไม่ค่อย มีอะไรหรือเปล่าแล้วก็มีอันนี้นะ <laughs> แจกใต้ดินนะ ลืมพูดไปตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะแล้วก็วันหนึ่งน่าจะสุ่มได้1ครั้งนะ1หา2ครั้งนะตอนนี้นะเพราะว่า แจกอันนี้เยอะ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 มากนะสำหรับตัวแดงนะครับทุกคนรอดูตัวจำกัดเวลาแล้วกันว่าจะได้ตัวอะไรนะสำหรับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนผมก็มาแนะนำได้เพียงเท่านี้นะทุกคน สำหรับฟูบุกิร่าง2นะครับใครที่มีงบก็จัดได้นะครับ300กว่าบาทนะแล้วก็ ใครที่อยากเล่นสายฟรีก็หาตัวมีงบก็หาตัวดีๆก็ โจซีก็เล่นได้นะครับทุกคนโจซีก็เล่นได้แต่ตอนนี้ก็เป็นวันที่2แล้วนะใครที่จะมาตอนนี้ก็หาซื้อ ID ที่คนเล่นตั้งแต่เมื่อวานแล้วจบเลเวล27นะ เวล26เวล27นะครับแล้วก็เมื่อวานผมจบเวล26นะแล้วก็วันนี้ผมจะอัดเพชรให้เยอะที่สุดจน ผมจะเลเวล35นะครับวันนี้ต้อง35นะครับพรุ่งนี้ประมาณ38นะ38แล้วก็อีกวันก็เลเวล40นะทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ ใครที่อยากให้ผมทำคลิปแบบแนวนี้อีกนะครับ แบบ วันนี้ต้องทำอะไร วันนี้ต้องทำอะไรในแบบของผมนะว่าวันนี้ผมทำอะไรบ้างนะ แล้วก็พรุ่งนี้ผมทำอะไรบ้างนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับว่า อยากให้ผมทำแบบนี้ต่อไปหรืออยากให้ผมทำแนวอื่นบ้างนะครับ คือแบบไล่ตบ Youtuber ในเซิร์ฟอะไรแบบนี้นะครับ <laughs> น่าจะโดนเขาตบนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะครับ